สวัสดีครับ วันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจนอยู่ที่ภูสอยดาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขตอุทยาน ก็มอเตอร์ไซค์เวสป้านะครับ ก็มาพบกับเพื่อนๆนะครับ น้องๆ น้องๆกลุ่ม นี้ก็มาจากหนองคายบัว
หนองคายแล้วก็กรุงเทพครับ
อ่า เดี๋ยว ครับก็เนี่ยก็เห็นรถของสวยๆของน้องๆ คันนี้คันนี้ของน้อง
อ่าผมจอร์จครับ
อ่าของน้องจอร์ดครับ น้องจอร์ดมา อ่าทีมของ
เอ่อ
หนองคาย
หนองคายสกูตเตอร์แฟมิลี่ครับ
หนองคายสกูตเตอร์แฟมิลี่
ครับผม
ที่ ติดอยู่หน้ารถนี่นะครับ
ใช่ครับ
น้องเขาก็จะทำเป็น น้องก็ทำเป็นอ่า นี่ครับเป็นทริปเดินทางก็ติดไว้ที่หน้ารถเลยครับ คันนี้ก็เป็นของน้อง
ของน้องโอ๊ตครับผม
น้องโอ๊ตนะครับนี่น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตก็ทีมหนองคาย
ครับหนองคายเหมือนกันครับ ครับผม
ครับน้องโอ๊ตทีมหนองคายทางด้านนู้นก็เป็น
ทางส่วนของกรุงเทพฮะ
อ่านี่ส่วนของกรุงเทพ
ครับ
ขอสวัสดีครับน้อง
ใหม่ครับ
น้องใหม่นะครับน้องใหม่นี่มาทีมกรุงเทพ
ครับ รถพังแต่กรุงเทพครับ
รถพัง <laughs> ครับ
<laughs> เลยมารถตู้เออ
ครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าน้อง
ชื่อบอยครับ
บอยนะครับนี่รถของน้องบอยครับน้องบอยน้องบอยทีมมาจากกรุงเทพ แล้วก็มาเจอทีมหนองคายนะครับครับ อันนี้ก็เป็น อ่าเจ้าของรถไป ไปห้องน้ำอยู่ครับตอนนี้ <laughs> อันนี้เจ้าของรถตัวจริงครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ครับ ปลายทางที่ไหนครับปลายทาง
ไปทาง
เอ่อของหนองคายครับปลายทางอยู่ที่อ่าแม่ฮ่องสอนครับ
ของทริป ปลายทางแม่ฮ่องสอน
จบที่สุโขทัย
แล้วแล้วจะจบจบทริปที่อ่าสุโขทัยครับ จะไปดู
ไป
จี เอส ของในหลวงครับ
ไปดู จี เอส ของในหลวงนะครับ
ใช่ครับ
ก็ใช้ระยะเวลาไม่จำกัด
ไม่ไม่จำกัดครับผมขับเรื่อยๆครับขับเรื่อยๆครับช่วงนี้เตรียมตัวมาดี
วัน อ่าเป็นช่วงที่เราเตรียมตัวมาแล้วนะครับเป็นช่วงท่องท่องเที่ยวนะครับ
ครับผม
เป็นช่วงท่องเที่ยว อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่ ทีมเวสป้านะครับจาก กรุงเทพและหนองคาย ก็มี ตาแก่ปนปนเข้ามาคนหนึ่งครับมาจากมาจากเพชรบุรีนะครับ ตรงนี้นอกจากนั้นก็ยังมีนักเดินทางอีกนะครับ ก็เป็นน้อง น้องน้องที่เห็นตรงนั้นก็เป็นนักปั่นนะครับ ปั่น คนนี้ก็เดินทางคนเดียวครับเมื่อคืนก็ได้คุยกันเจอกันนะครับ น้อง น้องเขาปั่น ปั่นกำลังจะไปน่านนะครับเส้นทางก็ ลำบากมากนะครับ ทีมนี้ก็จะมีรถด้วยครับรถรถ spare spare ของนะครับ มีอ่าพาหลานๆลูกๆมาด้วย
จะเปิดไฟไว้ทำไมครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
ผ่านก็หมดหรอก
ผมยุทธครับ
น้องยุทธครับ น้องยุทธก็อยู่คันโน้น
ได้แล้ว
อ่ารถของน้องยุทธอยู่คันตรงสีเขียวอ่า
สีเขียวครับตัวแรงครับ เขียวใหม่ๆเพิ่งทำสี
คันนี้น้องยุทธก็
อันนี้ก็รถที่บ้านครับรถ
รถที่บ้าน
ขนของที่บ้านเป็นรถ service ครับ
อ่าคุณ คุณพ่อ คุณพ่อก็มามาเที่ยวด้วยแต่คุณพ่อขับไม่ไหวก็ ขี่
พาคุณพ่อมาลำบากด้วยครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดี
พาเด็กๆไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ได้
มาดูเขามาดูเขาว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ครับ
นะ นะก็
สนุกดี
สนุกไหมครับ มากับเด็กๆสนุกนะฮะ
สนุกดี สนุกดี
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เข้าข้ามแพไปน่าน
เข้าน่านเข้าน่าน
อ่าแล้วก็
นอนน่านสักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้ว
อ่า พรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพทำงานกันนะครับ เดี๋ยวไปหาตัวเล็กหน่อย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
<laughs>
เอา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 รถขึ้นก่อน เพราะว่าของอื่นเดี๋ยวยัดได้
ตั้งขาตั้งได้ไหมพี่ ไม่มีขาตั้ง
ไหนว่าหวัดดีคุยกับลุงก่อนเลย น้องปัด
งั้นเดี๋ยว
คุยกับลุงแป๊บหนึ่งพูดเพราะๆเลย น้องปัดทำอะไรจ๊ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
เอา มดอันหมด
เป่าลูกโป่งให้มันเห็น
โอ้เดี๋ยวปัก
ชัดๆ
เป่าลูกโป่งให้มันเห็นชัดๆทำไมไม่พูดพูดเพราะๆเลย
พี่ปั่นมาจากไหนอ่ะ
ปั่นมาจากหนองคายครับ
ฮะ
โอ้โห
พี่อยู่อำเภอแล้วเนี่ย
น้องปัดก็จะเป็นเป็น
คนบ้านเดียวกันนะ
ลูกสาว ของ น้องยุทธเมื่อกี้นะครับ
หรือว่าจะเอามาย กเดี๋ยวพี่ยกท้าย
วันนี้ก็พอดีน้องเขาก็ไม่ไม่นั่นอ่า
นั่นแหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขามีที่รัด
ทัวริงก็จะช่วยกันนะครับเพราะว่าทางขึ้นเขาก็อ่า
อะไรนะ
ทางรถของ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมเอากระเป๋ามา
คุณพ่อก็ช่วย
วางวางเดี๋ยวผมกำลังมองโทรศัพท์
รับไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าทัวริงจะหนักนะครับจะหนักมากทาง
มีกระเป๋า อ๋อยังมีกระเป๋าที่อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวกระเป๋าพี่วางท้ายเลยนะครับจะได้หมุนไม่ล้ม
ขึ้นเขาช่วงนี้ครับ ฮะ น้องเขาก็
ถ้า
ลุยมา ปีที่แล้วผมก็ทำแบบน้องเนี่ยครับแต่ไม่ได้มาเส้นนี้ ลงไปทางอีกเส้นหนึ่งทางบ้านลมเกล้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของ อุทยาน ภูสอยดาวนะครับ ซึ่งเป็นส่วนข้างล่างนะครับภูสอยดาวจริงๆเราต้อง ขึ้นไปบนเขานะครับขึ้นไปบนเขา ต้องใช้เดินขึ้นไปครับซึ่งเส้นทางก็ยากลำบาก ส่วนใครจะมาพักก็ตรงนี้ครับเขามี ข้างล่างครับเป็นลานกลางเต็นท์ เงียบๆสงบๆนะครับ ผมก็ ให้ชมโดย ทั่วๆไปครับบรรยากาศ เดี๋ยวต้องออกเดินทางแล้ว ครับสวัสดีครับ